ครับผมสำหรับคลิปนี้พามาดูนะครับ มีคนมอมแมมนะครับผม <laughs> มอมแมมที่สุดแล้วนะครับผม ดูเชือกอื่นๆก็ยัง เล็กๆน้อยๆนะครับผม ดูองค์อิงก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับผม แต่คุณยายของเรานี่มอมแมมสุดๆเลยนะครับผม เรื่องเล่นดินนี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับผม ยายทองกวาวนี่แบบอันดับหนึ่งแล้วนะครับผม ดูดิ โอ้ เดี๋ยวก็ขุดเป็นรูเอ้ยเป็นโพรงนะเนี่ย เป็นหลุมมะเนี่ย แล้วก็เดินตกเองนะยาย <laughs> ระวังด้วย ยอมแล้วใช่ไหมยอมแล้วควันบอกยอมแล้วนะผมไม่ฟังแล้วคุณยายชอบไหม ก็หลังจากที่ฝนตกนะครับ คุณยายก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ คือชอบเล่นดินเล่นโคลนนะครับผม เป็นอะไรที่แบบแกชอบมากนะครับผม นะครับก็ดูความน่ารักนะครับ ของคุณยายนะครับเอ็นดูแกมากเลยนะครับผม อ่ะลูกค้ามาแล้วนะครับขออนุญาตทำงานก่อนนะครับผม ชิ่งไปก่อนนะครับ